ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ
ค่ะก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะ
วันนี้เราไปกินอาหารไทยกันที่แบบง่ายๆ แต่ทุกคนกินทุกวัน คือคิดอะไรไม่ออกก็บอกกะเพรา
ถูก
เพราะกะเพราช่วยได้
แล้วก็บอกว่าร้านนี้นะเขาบอกสโลแกนคือเด็ดกว่าเราก็เด็ดกะเพรา
เด็ดกะเพรา
นี่แหละสวัสดีค่ะคุณนิว
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
น้องนิวนี่คือ
ครับ
นะครับ
เจ้าของร้านเลยไหม
เด็ดกะเพราครับ
แล้วน้องเด็ดไหม
เด็ดกะเพรา
ก็เด็ดพอตัวครับ
เด็ดกว่า เด็ดกว่า ดูจากหุ่นแล้วเด็ดกว่าพี่ก้อง นะเป็นร้านกะเพราแท้ๆไม่ใส่ผงชูรส
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ปรุงสดทุกเมนูนะครับสูตรต้นตำรับจากคุณยายเครื่องปรุงและก็กลิ่นกระทะนี่แบบโอ้โห
ครับ ฮะ
หอม
ผสมผสานความลงตัว นะเปิดมานานแล้วกว่า 5 ปี
ครับผม
ตอนนี้มีสาขา 15 สาขา
15 สาขานิว
ใช่ครับ 15สาขาแล้วครับ
ใช่
สาขาแรกอยู่ที่ไหนนิว
สาขาแรกเราเปิดที่อุดมสุขครับเป็นสาขาแรกเลยเป็นเรือธงเลยครับ
อืม
ความเป็น
ใช่
อืม
มาของร้านยังไงน้องนิว
ก็คือผมเนี่ยเริ่มทำกะเพราคือก่อนหน้านี้ผมก็ทำพวกแบบอีเวนต์ทำงานอีเวนต์ใช่ไหมฮะก็เป็นแบบพิธีกร
อืม
MC เป็นนายแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เริ่มทำข้าวกล่องแบบส่งงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ไหมฮะ
นั่นก็อีเวนต์นะ อืม
ทำเอง
แล้วก็ใช่
ทำเองกูสั่งเอง
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยมีความคิดที่เราอยากจะทำกะเพราที่เป็นแบบฉบับของเราอะไรเงี้ยเราเบื่อข้าวกล่องงานอีเวนต์เงี้ยมันก็จะแบบหน้าเดิมๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วด้วยความที่เราเป็นแบบนายแบบด้วย
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะเป็นนายแบบด้วยแล้วก็ เหมือนกับเฮ้ยกินแต่แบบมันมีแบบแฉะๆมีแต่มันๆอย่างเงี้ยครับเราก็เลยคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ทำอีเวนต์แล้วเหรอ
โดยเอาครับ ตรงนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วครับ
เธอไปทำอีเวนต์เธอแย่งงานพี่ก้องเขานะ
อ๋อก็เลยทำเองส่งเองคนบอกอร่อย
<laughs> ใช่ครับ
ก็เลยทำเปิดร้านซะเลย
ใช่เปิดร้านเลยครับใช่
อืม แล้วทำไมต้องเป็นร้านกะเพราร้านอื่นไม่มีเหรอ
ก็คือ
กระเทียมอย่างเงี้ย
คือเรา
กะหรี่แกงกะหรี่อะไรเงี้ยเออทำไมต้องเป็นกะเพรา
แกงกะหรี่
<laughs> ก็คือความเป็นมาเนี่ยก็คือเราอะชอบกินกะเพราอยู่แล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยก็มองว่าเอ้ยกะเพราเนี่ยเอ้ยเราโตมาจนแบบ30จะ40แล้วเราก็ยังกินกะเพราทุกวันนี้พี่ก้องก็ยังกินกะเพรา
อืม
กะเพรา
ใช่ไหมฮะ
เนี่ยกะเพราถ้าไฟแล้วไฟฉู่ฉี่เหมือนในกล้อง
ใช
โอ้โห
เห็น่ป่ะนั่นน่ะโอ้โห
เนี่ย
ล่างอีก
น่ากิน
แหละครับ
ล่างอีก
นะ
เราก็เลยเอากะเพราเนี่ยแหละครับมาเป็นคอนเซปต์เปิดร้านครับขายแต่กะเพราอย่างเดียวเลย
ก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์ของร้านคือเอากะเพรา
อืม
ใช่
เป็นตัวหลักของตัว
ใช
ใช่
พระเอกของกะเพรา
่
คือกะเพรา
เลย
ใช่
เนี่ยพี่ก้องบอกให้เลยว่ากินยังไงก็ไม่เบื่อ
ใช่ครับ
โอ้
แล้วตอนนี้ชาวต่างชาติเกาหลีจีนอย่างเงี้ยมาถึงประเทศไทยเมื่อก่อนจะวิ่งหาผัดไทย
อ่าฮะ
ตอนนี้วิ่งหากะเพรากันเป็นแถว
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่
ครับ
มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกแบบหนึ่งไปแล้วเนาะ
ใช
ใช่กะเพ่รานี่แหละแบบว่ามันแบบของเขามันไม่มีรสชาติอะไรอย่างเงี้ยพี่ก้อง
ฮะ
ต้นกำเนิดร้านแรกที่สายไหม
ฮะ ที่อุดมสุข <chuckles> อุดมสุขครับอุดมสุขครับใช่เราก็เลยเอาสูตรต้นตำรับเนี่ยจากคุณยายคือตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เหมือนกับคุณยายก็ทำกะเพราให้กินใช่ไหมฮะ
อุดมสุข เขาพูดอุดมสุขสายไหมมาจากไหนเนี่ย เธอ บอกแล้วอย่าจัดรายการเยอะ พูดไปอุดมสุขแวบเดียวสายไหมแล้วคนละทาง
ไปต่อ ต่อต่อ
<laughs> มีอะไรอยู่สายไหมหรือเปล่าครับ
คนละ
ต่อต่อ
<laughs> ฮะก็เลยเอาสูตรต้นตำรับจากคุณยายเนี่ยซึ่งดั้งเดิมแล้วเนี่ยย้อนไปเนี่ยมันก็จะมีเครื่องปรุงอยู่แค่ไม่กี่อย่างเองก็จะมีแค่
อืม
น้ำตาลโตนดมีแค่น้ำปลาแค่นั้นเองครับแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรส
อืม
พี่เห็นกะเพราบางเจ้าเขามีแครอทมี
ใช่ อันนั้นมันกะเพราปลอมพี่ก้อง
ข้าวโพด เหรอกะเพราจริงเป็นไงของคุณยายคุณสูตรสำหรับเราจริง
<laughs> คือเราไปเรียกว่ากะเพราปลอมกะเพราแท้ไม่ได้ครับแต่ว่าเรามองว่าต้นตำรับของมันก็คือมีแค่ใบกะเพราอย่างเดียว
เออ
ใช่
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
มันไม่มีถั่วฝักยาวมันไม่มีแคร่อทมันไม่มีหัวหอมอะไรนะกะเพราอ่ะ
ใช ใช่ครับ ใช่ แล้วต้นตำรับมันก็จะไม่มีแบบผงชูรสด้วยเพราะสมัยก่อนมันก็ยังไม่มีผงชูรสถูกต้องไหม
อืม
อ๋
ครับฮะ
อืมนะแต่มันมีพวกเนื้อสัตว์ไง
อ แล้ว 15 สาขารสชาติมันจะเหมือนกันเหรอนิว
ใช่ครับ เหมือนกันครับเพราะว่าสูตรของเราเนี่ยก็คือbasic เหมือนกันหมดเลยครับ
คุณทำน้ำซอสไปเหรอ
อืม
เราไม่ได้ทำน้ำซอสครับคือด้วย concept ของเราก็คือปรุงสดไม่ใส่ชูรสครับ
15 สาขานี่เป็นของคุณเป็นชาย
อืม
ใช่ใช่ครับเป็นแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็เป็น
อ๋อเหรอ
มีที่ไหนบ้างนะ
ของเราด้วยครับ
อุดมสุข BTS เสนานิคม
ใช่ครับอุดมสุขครับ ครับ
สุขุมวิท 22
สุขุมวิท 22 เซ็นทรัลลาดพร้าว
ฮะ
ชั้น 4
ชั้น 4
ฮะ
เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 เซ็นทรัลชิดลม
ฝั่งเซน ศูนย์อาหารล็อบ
อ่า
ใช่ครับ
ชั้น 7 ตึก
ฮะ
ICS Mall ชั้น G ตรงข้ามไอคอนสยามตลาดน้อยสายไหมที่ไงสายไหมตึกสีลมเอส
ใช่ครับ <laughs> ฮะ
เอกชัย-บางบอนพัฒนาการลาดพร้าว 101 นวลจันทร์ศูนย์อาหารอีทไทยเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่
ครับ
อืม
โอ้โหเขาไปที่แห่งรถมาแล้วแล้วก็ติดต่อแฟรนไชส์ค่าแฟรนไชส์แพงไหม
ใช่
ก็ค่าแฟรนไชส์เนี่ยนะครับเริ่มต้นที่50,000 บาทครับ
ให้อะไรบ้าง
อืม
ก็เราก็จะมีพวกสื่อสำหรับเปิดร้านแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานเบื้องต้นครับ
อืม นั่น
พี่เปิดให้ผัวพี่ผัวเด็กๆพี่ได้ไหม
ไม่ได้ผม
พี่มีผัวหรือยังครับ
ยัง
อ่า <laughs> พูดไปก่อน
พูดไปก่อน
เปิดไม่ได้หรอกพี่ก้องเหม็นตัวเหม็นกะเพรา
อ้าวเราก็เรากินกะเพราทุกคืนไง
ไม่เหม็นแบบมันนอนแล้วว่าไม่ได้ไม่ได้
เออใช่
เรากินกะเพราทุกคืน
กินกะเพราไงพี่
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันตอนนี้เราไป S&P ดีกว่ามันโค้งสุดท้ายสำหรับมูนเค้กและ
เออ
2024 นะฮะ
ค่ะ
ครับ
มอบความสุขสมหวังมั่งคั่งมอบขนมไหว้พระจันทร์ปีมังกรทองนะฮะขอแนะนำไหว้พระจันทร์ 2024 ภายใต้คอนเซปต์มอบความสุขสมหวังมั่งคั่งมอบขนมไหว้พระจันทร์นะครับปีมังกรทองนะครับนำเสนอขนมไหว้พระจันทร์นะครับรสชาติใหม่ขนมไหว้พระจันทร์ไส้พุทราจีนไข่เสริมความอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรือง ไม่มีใครคิดจะช่วยอ่านด้วยเหรอ
และขนมไหว้พระจันทร์หมอนทองไข่หนึ่งใบนะคะลายมังกรเสริมความมั่งคั่งอำนาจวาสนาเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดขนมไหว้พระจันทร์ S&P นะคะโปรโมชั่นพิเศษเมื่อซื้อขนมไหว้พระจันทร์นะคะล่วงหน้าลด
อืม
20% ของข้ออร่อยนะสำหรับสมาชิก S&P Card นะคะ
อืม
โดยโทรสั่งจองที่
เราสั่งจองได้ที่
1344 S&P Delivery อ๋อคือถ้าเกิดสั่งจองล่วงหน้าสำหรับสมาชิก
ใช่
S&P Card เนี่ยลด 20% โดยจะลงเรื่องที่ 1344
อืม อ่า โทรสั่งไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยและที่สำคัญไม่ต้องไปถึงสายไหมนะครับเพราะว่าเขามีตาม
ทั่วประเทศทั่วเลย
<laughs> ทั่วประเทศ
แล้วบอกก่อนไหมเพราะของเขาอร่อยคือของเขาที่เป็นไส้ทุเรียนอะเนาะ
ครับ
หรือเนี้ย เส้นแป้งมันจะบาง
เอ้วันนั้นพูดไม่ใช่เจ้านี้นี่
อืม
เจ้านี้ก็แป้งบางเหมือนกันก้องกินอยู่ประจำ
เหรอ เหรอ
<laughs> ครับ
เพราะว่าอย่าลืมนะไม่ต้องไปสายไหมนะเพราะเขามี
สายไหมให้ไปมีร้านเด็ดกะเพรา
อ่าสายไหมก็มีครับสายไหมนี่
สาย สาขาแรกเขาอุดมสุขนะพี่ก้อง
สายไหมเจ้าของร้านหล่อมากนะครับพี่ต้องไปกินใช่ใช่พี่
จริงเหรอ
อืม
พี่กินเจ้าของร้านได้ไหม
ซิกแพคเป็นแบบแน่นๆเลย
มีรูปไหมมีรูปไหม
ซิกแพคโอ้พี่พจน์น่าจะรู้จักครับ
ใคร
<laughs> เดี๋ยว
ใคร
ไว้ไปดูเองครับพี่ <laughs> ไปสืบเอง
พี่กินเจ้าของร้านได้ไหม
เบรกเบรกเบรกเขาบอกว่าทำมืออย่างนี้แล้วเบรกเบรกเบรก
ไม่ถามว่ากินเจ้าของร้านนั้นใส่เด็ด
<laughs>
อ่ะไปกินกันข้างหลังเดี๋ยวกลับมาชิมกะเพราให้ไปชิมเจ้าของกะเพราก่อนข้างหลังเดี๋ยว
กะเพรา สาขาสายไหมอะ
ครับ
ก้องซด
พชร์มู อันนี้เวลาเสิร์ฟที่ร้านเป็นแบบนี้เลยเหรอ
อ่ะ
ใช่ครับเสิร์ฟเป็นจานกระทะแบบนี้เลยครับ
นี่ จดลิขสิทธิ์ไว้ป่ะเนี่ย
ไม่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 ครับ
เขาบอกงี้พี่พศ signature ของเขานะคืออันนี้ค่ะอันหน้าสุดของเราอันนี้
เนี่ยเวลาไปกินอย่างนี้มันน่ากินตรงแบบ
ครับ ใช่ขออนุญาตเดิน
แพ็กเก็
น้องอยู่
ไปนะครับ
ตนี่แหละ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผัดไข่ครับตัวนี้ครับ
อันนี้เป็น signature เขานะผัดไข่
ใช่
ป้อนเนี่ยป้อนพี่ก้องได้ไหมป้อน
ผัดไข่
ถ้าพี่ชอบกินไข่เนี่ยเหมาะครับ
อันนี้เลยใช่ไหม
ฮะ
ใช่
อันนี้เป็นกะเพราผัดไข่ซึ่งไม่มีเนื้อสัตว์นะพี่พศ
ฮะ
แต่เป็นกะเพราไข่ที่เป็น signature ของเขาแล้ว
ใช่ครับก่อน
จดลิขสิทธิ์ไปด้วยนะใครมาก๊อปปี้ไม่ได้จับนะ
<laughs> ก่อนกินพี่ต้องดมก่อนนิดนึง
กะปี้จับไข่เลยเหรอพี่ก้อง
โอ้ไข่สะอาดนะกลิ่น
ไข่ละอาดนะ
อ่ะพี่ก้องนี่ลองใส่น้ำปลาน้ำ
หอม เอากินแบบสดๆก่อน
อ่าฮะ
กะเพราต้องกินกับพริกน้ำปลา
อ่าฮะนัวไหมครับอันนี้เป็นไข่เป็ดครับ
แปลกมากอร่อย
ฮะอร่อยครับใช่ครับ
นี่เท่าไหร่จานนี้
จานนี้อยู่ที่59ครับเริ่มต้นที่59 บาทครับ
ไข่เป็ดใบมันใหญ่กว่าไข่ไก่นะพี่ก้อง
ใช่ครับ
เธอได้ใส่น้ำปลาพริกใช่ไหม
ฮะ
แน่น้ำปลาพริกอยู่นี่อ่ะ
นี่อ่ะ
ลองดูครับ
เอายกให้กล้องดูมั้งเส
ก็กินนะ
เนี่ยยกให้กล้องเขาดูหน่อย นี่ เขาเรียกอะไรกะเพราไข่เหรอ
น่ากินมาก
ใช่ครับกะเพราผัดไข่ครับ ฮะ
อันนี้กะเพราไก่
ใช่ครับกะเพราไก่ครับไก่ที่ร้านก็จะเป็นไก่เป็นอกไก่ไม่มีหนังครับ
อ้าวพังพินาศ
<laughs> ฮะ
ต่อไปเป็นกะเพราเนื้อ
ใช่ครับอันนี้ครับเราก็จะใช้เนื้อโคขุน
เราไปที่ร้านเราก็สั่งได้เลยเขามีหลายหน้าแต่ตอนนี้เขาขนมาแค่หน้านี่อันนี้กะเพราหมูเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอันนี้กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับท่านผู้ชมมีส่งไหมมีส่งไหม
มีครับมีครับเรามี
Delivery ก็มีอะไร Grab
Delivery ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
LINE
Grab
เอาบอกเบอร์ดิ
MAN
Line
บอกเบอร์ดิ
Panda ครับนะฮะ
เบอร์ไม่เหรอ
เบอร์เบอร์จริงๆแล้วก็สามารถไป search ได้นะครับทุกสาขาเลยครับก็จะมีเบอร์ประจำสาขาอยู่แล้วครับ
เด็ดกะเพรา แล้วนู่นอะไรนู่นอะไรกะเพราอะไรนู่นน่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น signature อีกตัวหนึ่งตัวครับตัวนี้จะเป็นกะเพราเบคอนลมควันครับ
นี่
นี่ตัวนี้ครับเราก็จะเอาวิธีการทำเราก็จะเอาเบคอนเนี่ยไปจี่กระทะเพื่อลมควันให้มันแห้งให้มันหอมให้มันน่ากินครับ
โอ้โหมันน่ากินจริงๆ
ฮะ
ที่ร้านยังมีหลายกะเพราแล้วแต่ตอนนี้เขาเอามาได้แค่นี้เราก็ลองชิมกะเพรา
จริงเหรอ ที่ร้านมีกี่ประเภทอะ
ใช่ครับ
เนื้อ
ลูก
คือหลักๆก็จะมีแค่ห้าเมนูนี้เลยครับ
เหรอ
ครับมีเนื้อมี
ไม่มีกะเพราทะเลเหรอ
ทะเลจะมีแค่เฉพาะที่อุดมสุขที่เดียวครับที่อื่นก็จะเป็นหมูเนื้อไก่เบคอนแล้วก็ผัดไข่
กะเพราทะเลอร่อยออก
ครับ
พอเบคอนรสเนาะ
ใช่ครับ
กะเพราเนื้อเนี่ย
<laughs> มันก็จะแบบหอมกระทะครับคือที่ร้านเราก็จะผัดสดทุกจานผัดแบบเล่นไฟครับ
เด็ดสุด
นะฮะ
อร่อยนี่ไข่เป็ดเหรอ
ว่าใส่นั่นยิ่งรสเนาะใส่น้ำปลาพริกยิ่งรสน่ะ
ฮะ
แล้วนี่กะเพราแล้วอันนี้
อันนี้กะเพราไก่ครับ ฮะกะเพราไก่
กะเพราหมูสับมีไหม
มีครับมีครับหมูสับนู่นครับข้างหน้า
นี่ไง
อ่ะ
เลยครับ
อ่ะ
เปลี่ยนมาเพราะต้องกะเพราเนื้อไปนี่กะเพราเนื้อสับ
เนื้ออยู่นี่
นี่
อือหือ
นี่กะเพราหมูสับนะฮะ
กระทะไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนครับไม่ร้อนครับ
กะเพราหมูสับ
นี่ครับ
แล้วเวลากินอยู่ที่ร้านแบบเนี้ยรีบๆนะ
เออมันสะดวกเนาะ
ฮะ
นี่คือกะเพราเดี๋ยวลองกินกะเพราเพราะเป็นแม่กะเพราเนื้อเป็นไงรสชาติเป็นไงไหนเล่าสิ
ก็อร่อย แต่ใส่พริกน้ำปลาแล้วยิ่งอร่อย
อร่อยเนาะ
อ่าฮะ
สั่งได้เลยใช่ไหมคะที่เว็บไซต์ยังไงคะบอกเลย
ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถ search ได้นะครับที่แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับพิมพ์คำว่าเด็ดกะเพรานะครับ ฮะ
ดีมากๆเลย15 สาขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงครับจนถึง 3 ทุ่มครับ
โทรได้เลย
นี่ใช่ครับ
นิวรับเองก็เปล่า
<laughs> ผมจะส่วนใหญ่แล้วผมจะอยู่ที่อุดมสุขครับ
ทำอะไรคะ
ก็จะช่วยพ่อช่วยคุณพ่อช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับดู
กลุ่ม อ๋อเหรอคุณหมอทำด้วยเหรอ
ใช่ครับคุณพ่อก็จะอยู่ที่อุดมสุขครับ ฮะ
บอกสิ ถ้าเกิดอยากติดต่อไปเนี่ยที่ไหนง่ายสุด
สำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปทานเนี่ยก็สามารถไปได้ที่ร้านสาขาใกล้บ้านคุณนะครับหรือว่าใครที่สนใจแฟรนไชส์นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับที่เพจของเด็ดกะเพราครับ
อ่ะ
นี่
วันนี้งานลิ้นติดโปรแฟร์เริ่มแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 22 กันยายนนี้ที่เซ็นทรัลคอร์ทชั้น
ใช่
1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ เนี่ย สองคนนี้ไปแล้ว ถ้าเห็นสองคนนี้อยู่ที่ไหนนะอาหารอร่อยอยู่ที่นั่นคือพี่ท็อปกับพี่ก้อง
วันนี้บ่าย 2คุณท็อปไปกับพีพีปุณปีดีนางเอกเรื่องพรชีวันคุณประไทยด้วยนะคะ
นายคนไหนนางเอกอ่ะ
พีพีปุณปีนี่ไงเดี๋ยวลูก
คนกลางหันหลังเหรอ
ใช่
อันนั้นไอ้บูมเหรอ
ไม่ใช่ ร้านค้ากว่า100ร้านค้าเมนูกว่าพันเมนูนะคะเปิดนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงเลิกห้างเลิกเลยกิจกรรมรู้สึกมากมายเลยนะคะกินฟรีมีแถมมีอิ่มอร่อยคอนเซ็ปต์คือจับต้องได้นะคะราคามีโปรราคาดีจับต้องได้มีโปรโมชั่นทุกร้านนะคะ
ซื้อของครบ500ได้ดูดวงฟรีด้วยนะ
ใช่ กับหมอดู
หมอดูชื่อดังเยอะแยะสลับกันสับเปลี่ยนกันมาตลอด11วันนะฮะ ก็อย่าลืมไปกันว่างๆไม่รู้ไปไหนก็ไปแฟชั่นไอแลนด์
ใช่
ส่วนใครที่อยากกินผัดกะเพราก็สั่งได้เลย
กะเพรา อ่ะบอกในลูกโปรโมทหน่อยเลยทีละสุดท้ายต้องนิว
ครับผมก็ใครที่อยากจะลองรสชาติแบบกะเพราแท้ๆนะครับปรุงสดไม่ใส่ชูรสนะครับก็สามารถไปลิ้มลองรสชาติกะเพราแท้ๆได้นะครับที่เด็ดกะเพราทุกสาขาเลยนะครับ
อ่ะ เอาเพื่ออร่อยไหม
อร่อยอร่อยจนต้องกราบ
ฮะ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รอบป้าย
เขามีไข่ข้นนี่กะเพราไข่ข้นเห็นป่ะ
นี่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นไข่ข้นครับก็จะมีไข่ข้นไข่ดาวไข่ลาวาไข่มะตูมครับ
ไข่คนไม่มีนะมีแต่ไข่ข้น
ไข่ข้นไม่มี
ไข่คนไม่มี
ไม่มี
ครับผม
อ่ะว่าช่วงหน้าไปไหน
ช่วงหน้าไป เทศกาลไหว้พระพิฆเนศ ก็เลยจะพาไปไหว้ขอพรกันที่อุทยานพระพิฆเนศองค์ยืน นะครับองค์สำริดปางสำเร็จ
อืม
สมความปรารถนา คลองเชื่อมจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ่า
เบรกสักครู่ใครอยากกินกะเพราก็โทรไปเลยเด็ดกะเพรา
เด็ดกะเพรา
เด็ดกะเพราครับพิมพ์เข้าไปก็ได้นะ
ครับ
แล้วก็สั่งไปกิน
ได้เลย
อร่อยเพราะว่ารสชาติแบบกะเพราแท้ไม่ใส่ผงชูรสเบรกสักครู่ครับ
ครับ
อ่ะ
ก้องซด พชร์มู